ในคุยข่าวสิบโมง
เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะไปดูการรับประทานอาหารบนเรือกันบ้างนะคะกับเรือ Wonderful Pearl เรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะไปสัมผัสกับบรรยากาศเรือ Wonderful Pearl ไข่มุกแห่งแม่น้ำเจ้าพระยากันเลยค่ะ
Here comes wonderful girl. I'm yours, come and join it. Come on, lay your troubles on me. I'm yours, come and taste it. Come on, lay your problems on me. I'm yours, come and feel it. Come on, lay your worries on me. I'm yours, come and get it. Here comes wonderful girl.
I like to sing a song from from China, Chinese song. My good friend from China. 明媚的月光更照亮了我的心，这一道的眼睛这样真理，姑娘哟，你为什么爱是模模糊糊？ If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Oh, my heart.
Yours, come and get it. Here comes wonderful girl. I'm yours, wonderful girl. Welcome to the wonderful
การดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเป็นกันเองแบบใกล้ชิด ด้วยรอยยิ้ม โดยคุณพิชิตกุลเกียรติเดช ผู้บริหารหนุ่มมากความสามารถ หัวเรือใหญ่ของเรือ Wonderful Pearl ไข่มุกเม็ดใหม่ในลำน้ำเจ้าพระยา เรือสำราญที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในเอเชีย ถือเป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจ ที่นักท่องเที่ยวจะได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง เป็นเวลากว่า หก เดือนแล้วที่เรือ Wonderful Pearl Entertainment Complex ลอยน้ำสัญชาติไทย เปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวที่หลงไหลในบรรยากาศการท่องเที่ยวยามค่ำคืน ด้วยการดื่มด่ำความงดงาม วัฒนธรรมทางสายน้ำของสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา เสน่ห์ที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวของเรือ Wonderful Pearl ก็คือเรื่องของอาหารที่จะมีเมนูให้เลือกรับประทานอย่างหลากหลาย เป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาติ ที่คัดสรรวัตถุดิบชั้นดี การันตีความอร่อยจากเชฟมืออาชีพค่ะ
อาหารของเรานะครับจะเป็นอาหารที่ นานาชาตินะครับเป็น international นะครับเราจะมีอาหารไทยนะครับอาหารญี่ปุ่นนะครับอาหารฝรั่งเศสอาหารยุโรปด้วยครับคือวัตถุดิบเนี่ยเท่าที่มีในเมืองไทยที่ดีที่สุด เราก็คัดสรรมาอยู่ที่เรือเรานะครับบางตัวที่เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศเราก็นำมาใช้เหมือนกันเพื่อให้ทุกท่านได้รับสิ่งที่ดีที่สุดของของเรือ Wonderful เราฮะอย่างผมดูแลในในโซนของอาหารญี่ปุ่นนะครับ ปลาที่เรานำมาก็เป็นปลาจากสั่งจากต่างประเทศนะครับเนี่ยเราก็สั่งจากคนญี่ปุ่นเข้ามาเลยเชฟนี่เราจะแยกกันเลยนะครับเชฟหนึ่งคนจะไม่ได้ดูแลทั้งหมดนะฮะเชฟหนึ่งคนจะดูแลเฉพาะด้านเลยผมดูแลเฉพาะอาอาหารญี่ปุ่นเราจะมีเชฟเบเกอรี่ ดีๆนะครับจากฝรั่งเศสเนี่ยดูแลในโซนของเบเกอรี่โดยเฉพาะเลยเรามีเชฟอาหารยุโรปนะครับดูแลส่วนของอาหารยุโรปโดยเฉพาะเรามีเชฟอาหารไทย ที่ดูแลเรื่องของอาหารไทย โดยเฉพาะเหมือนกันครับแต่ละตัวมีจุดเด่นของมันนะครับอย่างอาหารไทย ขึ้นชื่อคือคือต้มยำต้มยำกุ้งของเราขึ้นชื่อมากนะครับอาหารยุโรปนี่สปาเกตตี้ก็อร่อยนะครับ เบเกอรี่ เมนูหลากหลายมากนะครับแล้วก็เมนูจะเปลี่ยนทุกเดือนด้วยนะครับบางครั้งถ้าเคยมาวันนี้เคยทานแบบนี้ มาอีกทีอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วเพราะเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนให้ได้ตลอดนะฮะ ครับก็อยากให้เชิญชวนทุกท่านนะครับได้มาลองสัมผัสอาหารที่เรือ Wonderful Pearl นะครับ รับรองว่าประทับใจแน่นอนครับ
Problems on me. I'm yours, come and feel it.
รอบแรกเห็นก็หรูหราตื่นตาตื่นใจดีนะคะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เนาะในในแบบมีลิฟต์ในเรือนะคะ รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ ก็ดนตรีก็เข้ากับบรรยากาศตามไอ้แม่น้ำแล้วก็อาหารก็อร่อยนะคะ เหมาะสำหรับคนไทยแล้วก็คนต่างชาติ
อาหารก็อร่อยค่ะ มันเป็นรสชาติไทยๆที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ แล้วเขาจะได้รับรู้ว่ามันเป็นอาหารไทยจริงๆอะค่ะ มันก็ไม่ได้ปรุงแต่งที่แบบให้ออกต่างชาติมากมาย คือได้ได้ทานได้ทั้งคนไทยและต่างชาติอะค่ะ ก็อร่อยดี มันเหมือนทำงานเหนื่อยๆมาทั้งวันแล้วมาดินเนอร์ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ ก็มองบรรยากาศของประเทศไทยมันเป็นภาพลักษณ์ที่สวยมากๆอะค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วหลายคนคงอยากมาสัมผัสบรรยากาศแห่งความสุขด้วยตัวเองกันแล้วใช่ไหมคะ ในบรรยากาศหรูหราสุดโรแมนติก พร้อมรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติ ต้องไม่พลาดที่จะมาท่องเที่ยวบนเรือ Wonderful Pearl แห่งนี้ค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันมาได้ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ห้า ต่อ ห้า และนี่คือเรือ Wonderful Pearl ไข่มุกเม็ดใหม่ของลำน้ำเจ้าพระยา ความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ
I'm yours.
นี่นะครับที่บอกว่าเป็นความภาคภูมิใจ
โอ้โฮ ค่ะ
ของคนไทยเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นเรือไทยแท้ที่ทำจากฝีมือคนไทยนะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากสื่อต่างชาติอย่างสื่อที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเอ็น
ค่ะ
ที วี หรือว่า Nippon Television Network Corporation เนี่ยนะครับมาถ่ายทำสกู๊ปด้วยนะฮะความสวยงามของเรือ
อือฮึ
Wonderful Pearl เนี่ยฮะความภาคภูมิใจจริงๆ
ค่ะ เรียกว่าอาหารอร่อยบรรยากาศดีนะ
นะ
อืมล่องเรือทานอาหาร <laughs> ไปกันไหมล่ะ
ต้องไปซะหน่อยนะ คุณนะ เออนะฮะก็นี่นักข่าวญี่ปุ่นมาทำข่าวเลย
เออ อ๋อ ค่ะอะ
นะ กลับมาในช่วงท้ายนี้นะครับก็ขออนุญาต
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรือ Wonderful Pearl เนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะเพราะว่าชาวญี่ปุ่นนักข่าวญี่ปุ่นเนี่ยมาทำสกู๊ปด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับก็แจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งจาก เอ็น ที วี นะครับหรือว่า Nippon Television Network Corporation นะครับก็
อา ค่ะ
มาถ่ายทำถึงความสวยงามของเรือ Wonderful Pearl นะฮะก็ถึงบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเพราะว่าฝีมือช่างไทยที่ประดิษฐ์เรือลำนี้ขึ้นมานะฮะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะผู้สนับสนุนจากแม็กและลาแมทำผมจากโมโตเบเน่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาคุยข่าว สิบโมงแล้วนะคะ เราสองคนลาไปก่อน พบกันใหม่จันทร์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สิบโมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราวสิบโมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าวสิบโมง ได้คุยข่าวสิบโมง